นี่แหละครับ ลักมายายไว้ หางแมงจีนูนไว้ อีกสามมือสี่มือมากลน น้ำลักนี่แหละ ว่ากลไปแล้ววันนี้ก็ไถหุดแล้วคนไถที่ปลูกมันแล้ว แต่ว่าสูตรนี้คือสูตรดักแมงจีนูน สามสี่มือโดนมือเท่าไรแห่ง แห่งหลายครับมาอยู่น้ำกันสี่ตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว แล้วแต่มองมัน เวลาไถเราสิเป็นแบบนี้แหละ เอามายามเอาไปนี่ ไถไปตะปลูกมัน สักลักก่อน มาขุดเอาสิหลายให้สิหน่อย เอาละครับพี่น้องขึ้นโคก หาคนแมงจีนูน พุ่นละอยู่เทิงไห้พุ่นละ ไถหุดแล้วสิปลูกมันมื้ออื่น ไปเบิ่งหลักก่อนหลักซักไว้ ว่ามันสิลงหลักละเท่าใดแต่เก่ามันลงหลายเด้ พุ่นละเดินพุ่นละ
เอาห้อยรถอีหยังเรียน รถเกี่ยวไม้
เอาครับบัดนี้ มาลุ้นเบิ่งโอ้มีขวยอยู่มีขวยอยู่ ซักไว้มื้อนั้น อันนี้ขวยหน่อยวะครับบ่ขวยบ่ใหญ่ ขวยหนึ่ง อันนี้ขวยสิบ่ใหญ่เดี๋ยว หาขวยใหญ่ๆก่อนตะ นี่นี่ขวยหนึ่งโอ้นี่โอ้ยยายอ้วนหลายเติบอยู่ดิ นี่ลักหนึ่ง นี่ขวย เดี๋ยวนะ พี่กับพี่ นี่ก็ขวยหนึ่งเนี่ยอู้นี่ขวยนี่ขวยนี่ก้อนนี่ นี่นี่เอาตัวนี้ก้อนนี่ นี่นี่เสานี่ปักไว้เหมือน ก็ซุ่มหนึ่งอยู่คุณ เอาเสานี้ก่อนนี่ มึงเสานี้ก่อนเฮา เออถอดออก ชี้เลย โอ้มันแดดออก บ่อยู่ลึกเด้ นั่นยังแดง กินหน่อย คนละพัน นี่บ่ต่ำแต่สี่ตัวดินี่ นั่นน่ะ อู้มีอีกสอง
โอ้ยจะแม่นห้องแฮง
ค่อย ค่อยตกใจ ตกใจตกใจ
ใส่
มีตายเลย
ตายตัวบ่เห็น
หนึ่ง อู้อยู่ทางในอยู่ทางใต้
ใส่ก่อน บ่ขึ้น
ขวดเอามือขวดเลย
ขึ้นมาแล้วสองอัน
บัว ขวดขี้ดินน่ะนั่นนั่นนั่น นี่นี่สอง สองตัวแล้ว เนี่ย โอ้ยนี่ลายอยู่ดินี่ อ๋อปักหลักไว้ไหม นี่ละสูตร สำหรับที่มึงที่ไถหน้าแล้ว ไถหุดแล้วไถให้ ทั้งพุ่นเด้ แก อืม โอ้ขวยใหญ่อยู่คือสองตัวนี่
อืมจั่งซี้ล่ะ
เนี่ย
ว้าข้อยถอดเกิบไว้นี่
ถอดเกลือไว้นี่ละค่อยไปถอดไว้นี่เนี่ยขวยบักใหญ่เลยมือนั่นซักไว้นี่พูดหลักหนึ่ง ซักไว้หลายหลักอยู่ พูดแม่นวัดหลักหน่อยๆนี่มันบรรยากาศ
ฮะ
<coughs> เอาไปนี่ขวยบักใหญ่เลย นี่บ่ต่ำตะไล สี่ตัวเด้ ดูมันก็ดูขวยบักใหญ่ ซักไว้ได้ สามมือแล้ว มือที่สามพวกกันไปโดนกว่านี้สิได้หลายกว่านี้เด้ นี่สิปลูกมัน อยู่เลิกอยู่ปะนี่ จนฮอดไทยสุด นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว เบาเบา
อืม
อ่า หนึ่งตัว ไว้นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ลมแห้งอ่ะ
ฝนตกแล้วลมแรง
เยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
ดินปุ้ยเขา
เออมันไปไกล
อันนั้นซื่อ
พูดนั่นเลย โอ้แม่นโอ้แม่น
สิแม่น
ตาไล่ โอ้มีสองเลยเดี๋ยว
บ่แม่สอง
ค่อยๆค่อยๆหามันก็ดูจะฟ้า
สองอยู่นำกัน บ่มันสองตัวได้อยู่นำกันเห็นเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นน่ะ นี่ มือกล้องเห็นน้ำเนี่ย นี่หนึ่ง อีกหนึ่งอยู่นี่ นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย นั่นน่ะ สามแล้วกล้วยนี่ สามตัวแล้ว
อืมสี่
สี่ตัว
อืม
มันว่าขวยไงเนาะสี่ตัวโอ้ยขันบ่ได้ปลูกมันก่อนนี่
นั่นตัวห้า
ห้าตัว แม่น ขวยนี่ห้าตัวแล้ว ไปดูมีอีกบ่ โอ้หกตัว
นั่นหกตัว
ป้าดโถ มารอบแรกมันขวยละตัวนึงแม่
คันเราปล่อยไว้โดนมันก็มาอยู่นำกัน
นี่ เออมันมาอยู่เรื่อยๆมันลงมา มือละตัวสองตัวสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็วิธีเอามันอยู่เดิน เขาก็ซักลักเอา
อ่ะเบิดแล้วเจ็ดตัวติ แม่นบ่
หกตัว
หกตัวโอเซ
ไปอีก พุ่นทางพุ่น ไป
เราหาขุดในห่มก่อนเพียงข้อยคือร้อนแท้
หาขวยบักไง เอาขวยบักไงก่อนเลย เผาลงไปฟันละมัน มื้อนี้ก็มีขวยละขวยน้อย นี่ก็ขวยน้อยนี่ก็ขวยน้อย
มองมันสิหลายถึงแก่ป้า
เออเดี๋ยวมันเก็บปลานี่ก็ขวยน้อย เนี่ยก็เลย ขวยน้อยมาซักไว้มือหนึ่งก็เลยรักเนาะ เนี่ยมือนี่ขวยน้อย เพราะว่านี่ก็ตัวสองตัวนี่ละ เอาใส่ละลัก
เอามาไปปุ่นปะ
นี่ก็เบื่อไร ไป ไป ขวยบ่ทันใหญ่บ่ทันหลายไปได้พี่ นี่ก็ตัวหนึงซักไว้มือนั่น เนี่ยลักนึง ซักไว้มือหนึงก็ ลักนี่เห็นบ่ ขวยกำลังขวยบ่หลาย สองตัวสามตัวนี่ก็ลักหนึ่ง
เอาห้อยผู้ใดมายางรัก
เนี่ย ไปไปขอบป่า บ่หลายปานใดวะ โอ้พี่สวย มันขวยหลาย ขอบป่าพุ่นละส่งลายมือนั่นก็ ส่งลาย โอ้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับพี่น้อง สิเป็นตะงามเลยของมันปีนี้ เนี่ยขวยบ่ทันใหญ่ นี่ก็บ่ต่ำแต่สองตัวเด้นี่ลักนี่ก็ได้ ซักมันลักมันซักไว้ นี่ ใส่ขวยใหญ่ เอารุ่นขวยใหญ่ก่อนเลย มันสิได้จักตัว
มันก็ง่าย
เออ โอเคนี่ก็มาปักไว้มือนั่นแหละนี่ลักนี่ <coughs> วันน่ะ รุ่นมึงดู ปักหลักให้มันลง มื้อนี้แดดออกมันมืดโพด
อืมอืมอืม อืมโอ้ยบัง เจ้าบังเงาเจ้า
ตัวมึงดู ตัวหนึ่งบ่
สอง
เขี่ยเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อสองตัว เออ
อืมอืม อืม บัง
หนึ่ง สอง สองตัว ได้แล้วครับสองตัว ตัวใหญ่อยู่นี่นี่บ่ต่ำแต่สี่ตัวเด้
เนาะ หมุนหยุดๆออกมา
อ่า อึ๊บสามตัว สามตัวแล้ว <coughs> อ้าวนี่สี่ตัวนะครับ
พึ่งขึ้นมาอีก
สี่ตัวแล้วนะจ๊ะ ตัวไง
อืมเห็นตะกลเดี๋ยว
ห้าตัว อืมอืม ไปเคลียร์มันก็ดู ห้าตัว โอ้หกตัว อืม หกตัวแล้ว อืม อึดแนวกินเว้ยจังน้อยก็จะได้แง่ไข่มดแดง
โอ้
โอ้เจ็ดตัวพุ่นน่ะ โอ้ ของแท้ครับ
เอาคือโอ้คักแท้
ว่ามันจกตากันเนี่ย
พุ่นตัวหนึ่งกำลังหมุนแม่นบ่โอ้แม่นอยู่
แปดตัว
เอ้า
ป้าด ขวยนี่ได้แปดตัวแล้ว อ๋อขวยใหญ่เนาะ แต่ว่ามันว่าตำตะสีว่ะ
นี่เก้า
เก้าตัวป้าดตัว โอ้ย
โอ้ยไปฟันโลดเด้อลำมันบาดนี้ข้อยสิกลแมงมื้อนี้
<laughs>
<laughs> พู้นน่ะ
สิบตัวสิบเอ็ดตัวมีนบ้าน
สิบเอ็ด เอิ้น เจ้าลงไปเอิ้นอีเฟิร์สขึ้นมาหาข้อย
สิบเอ็ดตัวแล้ว
โหลหนึ่ง
สิบสองตัว ป้าดโถ่
เขาขวยใหญ่เด้ อ้นดี
ตัวใหญ่ยังวะปักหลักไว้แล้ว นี่สูตรนี้ว่าได้บอกผู้ใดนี่
ให้เจ้าของ
ให้เจ้าของโอ้มีสิบสามตัว
ก็เลยปักได้
โอ้คนน่ะ สิบสามตัว อ๋อสิบสามตัว
น่าจะเบิดแล้ว
ไว้ได้
อันนั้นก็ใหญ่
พูดเด้พูดเด้พูดเด้
ไปมาพี่จ้ะ
ตากแดดกับเอารถ นี่ก็ใหญ่อยู่นี่
แดดร้อนยามบ่าย
เนี่ยกันนี่ก็ ลักมันซักไว้ นี่นะครับ
นี่นี่ประมาณสามตัว
ไว้นี่โอ้มินิว่าปันได
บ่เกินห้า
ใหญ่ปันได ประมาณสิบสามตัวเนาะ มาข้าวเดียว
อ่ะ หนึ่งตัวแล้ว
โอ้มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวมาแล้วนะจ๊ะ
อืมสองตัว
สองตัว สองตัวแล้ว
ขุดอยู่จั่งซี้มันก็ขุดง่ายมันดินหลวมน่ะ
สามตัว
ใช่ล่ะ เห็นบ่เงา
ง่ายคันเฮาซักไว้
บังเงา
แล้วก็ก้นออกต้นแขน กูรอให้เออ ได้สามตัวเนี่ยบ่ขวยบ่ใหญ่ปานใดแม่
อืมเบิดแล้ว เพราะว่าควายเขาบ่ใหญ่
สามตัว เอาเดี๋ยว เนี่ย มาสักลักมันไว้ครับ ยามบ่วงตัวบัดนี้ เอาขึ้นวิธี สักไว้อีกเออโอ้มืออื่นก็ได้ปลูกมันแล้ว ก็ถือว่าได้กวนอีกดอกปีนี้ก็สิจบทำนี่ละ
เอานั่น
นั่นขวยเอาหนึ่ง มาแล้ว ตื่นตื่นตัวนี้บ่มันซุ่ม มาควายจะขวยไงเด้
เอออันใดซุ่มเขาบ่ลงเลย
เออบ่ลงแล้ว หูนมาหูนเนี่ยนะเบิ่งหูน
พุ่นดันขึ้นมา
พุ่นหูน
อ๋อ
เออ
สอง
สอง สองตัวแล้วครับ ไว้นี่ เปิดทั้งหน้าออกให้มันไหนบ่เห็นนะ เออบ่แจ้ง
หึ
อืมคือดังป๊อดไปเดียว
นางพูดหากหญ้า
หากงา ตัวตะกันเลย แล้วมันขวดลงไป
อืม นั่นน่ะ
แม่นอันดังป๊อดไป
หากหญ้าโอ้พุ่น
มีมันพุ่นอ่ะสาม สามตัว สามตัวกำลังไข่ดินี่ โอ้สี่ตัว สี่ตัวอ๋อ สี่ตัวแล้ว อือห้าตัวแม่น ขี่แตกเลยตัวนี้ ห้าตัวเบาๆเบาๆหกตัวโอ้คนไง
เอาหกตัว
หกตัวละ
กูไปเก็บ
เจ็ดตัว
อ้ายคือมันแท้ฮะนี่
ข้าวเดียวเนาะ ไม่ลูกลายเลยเจ็ดตัวละ แปดตัวป้าขวยไง เนี่ย เก้าตัว เก้าตัว
คือตัวไข่ๆ
เก้าตัวแล้วครับเก้าตัวแล้ว
เอาสิบ
สิบตัวขวยนี่ โอ้ บ่มีคนหู
ยังไม่หมดนะเด้
สิบเอ็ดพุ่นน่ะ เออดีแล้วบ่มีคนหูดินี่สูตรนี่
<laughs> ปากเดี๋ยวปาก
ปักหลักไว้นี่ แต่ว่าคันไถมันก็หาง่ายกันเฮาไถมันปักหลักมันลงง่าย
ไป
มันเปลี่ยน
เบิดแล้ว
นี่ครับ
นี่อันนี้ก็ใหญ่ไว้
นี่ครับ เนี่ยมาเข้าเดียวหัวคนสองสามขุมสามสี่ขุม พูดน่ะ ขุมละหลายตัวไหม พูดเราไปนั่งทาประจำตำแหน่งเราผู้นึงไหม เอาถอดแล้วเดี๋ยวนี่นี่นี่วิธีลักปักหลักเนี่ยไว้มันอยู่นี่ครับ
ปากเด้อผู้ใดให้ผู้ใดมีต้นจิกต้นสาด
เพราะว่าคันเฮาไถพุ่นหลักหนึ่ง เพราะว่าคันเฮาไถไว้แล้วมันพุ่นหลัก ผมเสียบไว้หลายหลัก เอา
ปาดบางหมอ
ผลไม้ป่า มากินมึงดูพี่จอย
เอ้ยยื้อบ่ถึง
แพง
ลูกหม้อลูกหม้อ
บักหมอติภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง
หม้อบักหม้อ
บ้านเฮาเคยมังเมา
หน่วยหน่วยดิบมันสีดำเอาเขียว
เอากินจั่งใด
หน่วยสุกมันสีดำ
กินได้มันเนี่ย
มันอันนั้นแล้ว
ในในกินนวลตัวเนาะ
อันหน่วยดำมันมันเอาต้องเอาหน่วยเขียว
โอ้แม่หน่วยเขียวมันบ่สุก
แม่นบ่
อืม
เอาหน่อยต้องเอา
นี่นี่นี่ นี่แกะเบิ่งเนื้อมันนี่นี่เนื้อมันน่ะ
เอาหอม
เอาโอ้ตุก
ดำเบิดล่ะ
มันกินได้มันก็นี่
โอ้กินจั่งซั้นติเดี๋ยวนี้
เอา น่ะ แกะเอาดูกินในมันน่ะนวลมันโอ้ยบ่ได้เราเละแล้วปะ
ดำเบิดแล้ว มันมันต้อง
เละแล้วเละแล้ว
หน่วยเขียวเขียว
บ่แม่หน่วยเขียวมันหน่วยดิบมัน
นี่นี่เบิ่งหน่วยนี่ดูนี่
พูน
โอ้ย
มันเละแล้ว
แต่ล้วนกับว่าแตก
เละเบิดแล้ว
แต่ล้วนกับว่าแตก
โอ้
นี่ละกกกิ๊กนี่ละมันกินใบกิ๊กนี่ละ ใบกิ๊กอ่อนนี่ละมันไม่กิน มันกินนู่น
ไม่ควร
ให้คนมากวนแล้วพี่พี่เดินนี่ ข้างในพี่ พี่ให้คนกลนเหมือนเศร้า ใหม่ๆ
เอา ได้บ่น้อบ่นะ
เออเออเป็นไงอยู่ นั่นก็ดู บ่อยู่เลิกเด้
เออ
เออบอกว่าบ่อยู่เลิกเลย สักตัว ตัวนึงแล้วโอ้สับอีกแล้วตัวนี้ สับอีกแล้วแง่แล้ว
อืม สอง
สองเห็นบ่ตัวใหญ่อยู่นี่ สองแล้ว
อืม
สาม สามตัวแล้ว เอาสี่ ตัวใหญ่อยู่มั้งเนาะ อยู่ใต้ห้องใหม่หลาย
อัน พุ่น
สี่ตัวละห้า
อันเคยก่นอันหมากเสียมใหญ่ล่ะ
ห้า
เสียมน้อย
หก ปาดหกตัวแล้ว นั่นน่ะไข่ผมดิ
ใช่ล่ะ
เจ็ดคนน่ะ โอ้ ที่เต็มกำแล้วเจ็ดตัว เจ็ดตัวมาคุยนี่ เอาแปดตัว แปดตัว สิบตัวพัดตัว
แปดเก้า โอ้ยพี่ตัวสิบผู้พานับแหมนับกายเนาะ
สิบตัว
พ่อใหญ่จ้อย
สิบเอ็ดตัวป้าดถูกพี่น้องเอ้ย
พุ่น เอาเมื่อวานนี่มันอยู่หั้งคำย้าน
สิบเอ็ดตัวกำที่เต็มกำแล้วคุ้ยเดียวนี่
ว่าคือมาพี่ติ
นี่ล่ะเมื่อวานมาเอาคำคำ
สิบสองตัวป้าดถูก คุณพ่อคำพ้องทบแปะสิบสองตัว
พานับขามแปดแปดละสิบ
รัดคิวเลยนับเป็นรัดคิว
พุ่นน่ะ
สิบสามตัว
มันบ่ธรรมดาเด้พุ่น พุ่น
สิบสี่ตัวแม่อยู่หันซ้ายเอ้ยแม่นบ่แม่นสิบสี่
พุ่นน่ะ
สิบห้าตัวสิบหกตัว
พุ่นเอ้า
โอ้เต็มกำแล้วคู่มาใส่ไหม เต็มกำแล้ว
มันไม่คุกไม่ทางเลย
สิบหกตัวแล้ว ว้ายมันสมพอมันขวยใหญ่เนาะ
คันควายใหญ่นี่แม่นโลด
แม่นเลย
เดี๋ยวเสียมหน่อยเสียมไง
แม่นเขาล่ะ
เอาเบิดแล้วสิบหกละ
จะใหญ่ไปแต่ก้นแง่
เอา
เอามา
เป็นได
นี่มันก็ได้สองตัวแม่ในคู่แม่ พวกนั้นมั้งนะสิบหกตัวขวยเดียวกัน เออ ได้สองตัวแล้ว นะ สองตัวแล้วขวยนี่ เอา ไป
สองตัว
สองตัวแล้วขวยนี่สองตัวแล้ว ที่ได้ยักตัว สูงใหญ่อยู่ดิ
รุ่นรุ่น
นั่นน่ะสามแล้ว อ่าสามตัวแล้ว
ป้า สองตัวอยู่นำกัน
มีมันห้าตัวแล้ว ที่เต็มกำอีกแล้วห้าตัว หกตัวแล้ว ขวยใหญ่ยังว่าขวยนี่บ่ต้มตะสิบดินี่ ไต่กกจิกครับไต่กกจิก มากินใบจิกอ่อน
ต้นนั้นก็แข็ง
ขวยใหญ่อยู่นี่ ใหญ่อยู่ อืมใหญ่อยู่ ออกไปเลย บ่อยู่เลิกเด้ เอา
หนึ่งตัว ตัวละ
หนึ่งตัวแล้วขวยใหญ่ดินี่ ขวยนี่ปันขวยจิโปมไหมเนาะ
สองตัว
สองตัว ถามเครื่องออกนะบ่เห็นวะ อืม อืม
แม่น
นี่ สามตัวเอ้าหรือเปล่า
<laughs> เอาตัวนี้จะบ่เห็นตินี่
สามตัว โอ้บ่สี่ตัว
มันมานำกัน
จูล้อๆนั่นนั่น
เออเห็นแล้วบัด
มียังจุ่มบักไงเด้ สองตัวนี่โอ้ตัวเดียว ตาฟาง
กล้องเห็นบ่ล่ะกล้อง
ห้าตัว ห้าตัวแล้วมันเป็นหูไป คุยทำคุยญี่ปุ่นไหม แต่เก่าว่าตำตัวสิบอยู่หกตัว
เจ็ดตัว
อืม
โอ้ยหกตัวเฮ้ย
ตัวเจ็ดมันนี่ขึ้นมานี่
เก้าเจ็ด
อืม อืม อืม
อืมเจ็ดตัวแล้ว คนละ คนละเจ็ดแล้ว เจ็ดตัวแล้ว
มันมีอยู่เจ็ด
เลขงวดนี้มีเจ็ดว่าซั่น แปด
แปดตัว
เจ็ดแปด
หวย
<laughs> คือหากินง่ายแท้พ่อใหญ่จ่อยเจ้า
พระอาจารย์ใบหวย
โอ้
แปดตัวแล้ว
เออเจ็ดแปดเสียว
ผีหน้าพาเว้าจิ
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เว้ยเคยได้ซื้อแต่ดีว่านี่แหละ
เก้าตัวอืม
สิว่าตัวใดบาดนี้เก้าตัวแล้ว
ได้ละเก้าตัวแล้วคนเต็มกำมือแล้ว
ฮะ
เก้าตัวแล้ว
ฮะ
สิใบ้เลขตัว
สิบ
สิบตัว
ใด
สิบตัวแล้ว อืมขี้แตกเลยตัวนี้ สิบตัวแล้ว ขวยไงไหมจงขวยญี่ปุ่น
มันบ่เลิกตัวสั่น
อืมรู้เลิกดิเลย แต่ว่าย่ำเจ้าให้เจ้าอย่าให้โดนกลนบ่ถึงนี่
เอาได้สิบ
สิบตัว
คุ้มที่ต่อ